ใครล่ะทำ มันต้องเปรี้ยวสิครับ
พี่โยเนี่ยทำ
ทำเองบอกมันเปรี้ยว
เทคห้าสี่สามสองหนึ่ง เดี๋ยวเราเพื่อนๆเข้ามาก่อนนะครับ ค่อย เข้ามาพูดคุยกันได้นะครับ
ลายยัง
เดี๋ยวรอคนเข้ามาก่อน เออ ไม่รู้ว่ามันขึ้นไหมวะ สวัสดีครับ สวัสดีคนดูทุกคนนะ วันนี้ผมไม่ได้ ผมขึ้นไลฟ์ดึกมากนะวันนี้ครับ ค่อยๆเข้ามาแล้วเดี๋ยวไปแชร์ ใครที่อยู่ในกลุ่ม ฝากแชร์เข้าไปในกลุ่มไลน์ให้หน่อยนะครับ เพราะว่าเดี๋ยวผมแชร์เข้าไปมันคลิปมันสะดุดครับผม สวัสดีคนดูสี่คนด้วยนะครับ เดี๋ยวรอเพื่อนๆก่อนนะครับ ผมไม่แน่ใจว่าถ้าผมตะแคงจอนี่มันจะ สวัสดีครับคุณชลิดาครับ ติดตามทุก อี พี จริงๆเลยนะครับคุณชลิดา อ่าผมไม่แน่ใจว่าผมใช้ โอมี่นะครับ แล้วผมจะเข้าไปแชร์ตรงไหนได้ยังไงนะครับตอนนี้ สวัสดีคนดูทั้งเจ็ดคนด้วยนะครับตอนนี้
ดูตรงไหนวะเจ็ดคน
เสียงมันดัง
เดี๋ยววันนี้ผมจะพูดเรื่องอ่า จุลินทรีย์แล้วก็ เชื้อราทั้งหมดเลยนะครับ ทั้ง ทั้ง บี เอส บี ที นะครับ บาซิลัสนะครับ ทูริงเยนซิสนะครับ แล้วก็บาซิลัส ซับทิลิสนะครับ
มีพลัง
ทั้งบิวเรียด้วยนะครับ แล้วก็ อ่าเมทาไลเซียมนะครับ ขอบคุณมากครับ ขอบคุณมากครับที่แชร์ให้นะครับ แต่ไม่รวมเลย ผมผมว่าผมจะขึ้นทุ่มนึงแล้ววันนี้ผมมาอีกมาธุระครับอีกที่หนึ่งผมขี่รถมาผมกะว่าจะมาขึ้นขึ้นไลฟ์ตอน ตอนทุ่มครึ่งนะครับทีนี้ ไปต้มน้ำกันก่อนครับเลยเสียเวลา ขอโทษเพื่อนๆด้วยนะครับ ใครที่เข้ามาก่อนเดี๋ยวฝากกด กดถูกใจเพจด้วยครับลงกระท่อมนะครับ
เก็บอะไรให้หนึ่ง
สวัสดีคุณอรพินนะครับสวัสดีคุณศักดาสวัสดีคุณ ชลิดาด้วยนะครับ อันนี้เป็น เอส วี Group นะครับที่ผมติดตามอยู่เหมือนกันเนาะเพจนี้นะครับ ตัวนี้เขาให้ความรู้ดีมากเลยนะครับ เอส วี Group นะครับ อ่า แต่ผมเข้าไปดูเขาไม่ได้นะครับ <laughs> จากสูตรน้ำเลยค่ะ ตักน้ำโชว์เข้าไปในในนี้ในในในไลฟ์นะครับทำให้คลิปติดเหลืองเลยครับ อันนี้เพจของผมเองนะครับลงกระท่อมครับ ก็มีการโพสต์บ้างไม่โพสต์บ้างเหมือนกันนะครับ ก็เดี๋ยวจะให้ความรู้ลงไปในเพจนี้เหมือนกันนะครับอันนี้ต้น ต้นด่างกระท่อมนะครับถ้าเพื่อนๆไม่เคยเห็นเนาะ ก็รูปนี้นะครับถ่ายมาเองนะครับถ่ายมาเองต้นจริงๆนะครับผมสามารถให้ location ได้นะครับว่าอยู่ที่ไหนนะครับ อ่ะเดี๋ยวไปพูดไปเริ่มพูดถึง อ่า เชื้อรากันก่อนนะครับ เชื้อรากับจุลินทรีย์เนี่ยเขาอยู่คนละอาณาจักรกันนะครับเชื้อรานี่เป็น เชื้อรานี่เป็นอาณาจักรฟังใจนะครับมีทั้งมีอยู่สามแบบนะครับแบบที่หนึ่งนะครับเป็นยีสต์นะครับแบบที่สอง เป็นเห็ดนะครับเห็ดรานะครับแบบที่สามก็เป็นเชื้อราที่เราใช้กันอยู่ทุกวันนี้นะครับ ยีสต์ก็ เชื้อราก็เป็นสิ่งมีชีวิตนะครับส่วนยีสต์เองก็จะขยับได้นะครับอยู่ในเหล้าในเบียร์เนาะถ้าเอามาส่องกล้องจะดุกดิกดุกดิกคล้ายๆจุลินทรีย์เลยนะครับแต่ว่าไม่ใช่ ไม่ใช่จุลินทรีย์นะครับจุลินทรีย์อยู่ในอาณาจักรที่หนึ่งนะครับผมจำชื่อไม่ได้นะ อาณาจักรที่สองก็จะเป็นพวกอ่า อะมีบาไดอะตอมนะครับพวกนี้เป็นเซลล์นะครับเป็นสัตว์สิ่งมีชีวิตมากกว่าหนึ่งเซลล์นะครับมีผนังเซลล์แต่ว่า อาณาจักรที่หนึ่งนี้เป็นพวกเนี่ยครับจุลินทรีย์นะครับทั้งหลายเลยมีไม่มีผนังเซลล์นะครับเป็นสิ่งมีชีวิตเซลล์เดียว อาณาจักรที่สามก็เป็น เอ้ยอาณาจักรที่สอง อาณาจักรที่สองเป็นฟังใจนะครับ ฟังใจก็คือพวกเชื้อรานี่แหละ อาณาจักรที่สามนะครับ เป็นมนุษย์นะครับ เป็นคน เป็นสิ่งมีชีวิตสัตว์นะครับ อาณาจักรที่สี่ก็คือพืชนะครับ เชื้อราเนี่ยถ้าเราจะเอามา ใช้นะครับ ไม่รู้ว่าผมถ้าผมเข้าไปในแอปของ ไหนเอ่ย Lazada นะครับ ตัว Bacillus subtilis ก็ทำงานคล้ายๆกันนะครับ คล้ายๆกันนะครับ แต่ว่าไม่ขึ้นเป็นสีขาวแบบนี้เนาะ แต่ว่าเขาจะแตกตัวนะครับ อยู่ในรากนะครับ แล้วก็ เกาะอยู่ที่รากเหมือนกันนะครับ อ่าไปไปดูเลยนะครับ เดี๋ยวผมไปดูใน Lazada ก่อนนะว่า บาซิลัสหามีมีขายไหมเอ่ย ผมก็ไม่แน่ใจว่ามันจะมีขายไหมนะครับ ผมพิมพ์ผิดเหรอ บาซิลัสซินรอเรือด้วยเหรอ บาซิลัส ซับทิลิสนะครับ สวัสดีครับคุณชาลินีอ่าผมอ่านทันอ่านผิดอ่านถูกหรือเปล่าเอ่ย อ่าซารินีนะครับ สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับผมสวัสดีทุกคนเลยนะครับ ไม่มีคนดูผมก็จะ อ่าบันทึกไลฟ์ไว้นะครับ สำหรับเรื่องเชื้อรานะครับ ทุกตัวเลย เนี่ยครับ อ่าบาซิบาซิลัสซับซิลิสนะครับเขาก็จะช่วยนะครับรายละเอียดนะครับ ปุ๊บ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  อ่าเพิ่มฮอร์โมนนะครับเพิ่มฮอร์โมน อ่าปุ๋ยทางใบนะครับทางธาตุนะครับจริงๆผมว่ามันไม่ใช่ปุ๋ยนะครับ <laughs> มัน นี่ไม่ใช่ปุ๋ยนะครับเขาเป็นเชื้อรานะครับ แต่ว่าทางร้านเขาเขียนมาว่าเป็นปุ๋ยนะครับอันนี้ผมผมไม่ confirm นะครับแล้วผมก็ไม่เถียงเขาด้วยนะครับอันนี้ผมผมไม่มั่นใจเลยแต่ว่า เอาความรู้ของผมก่อนนะครับว่า มันไม่ใช่ปุ๋ยนะครับอันนี้ตลอดเป็นปุ๋ยทางใบฮอร์โมนอ่ะฮอร์โมนช่วยนะครับมันเป็นช่วยตัวอ่าดึงฮอร์โมนเข้าในลำต้นได้ดีที่สุดนะครับแต่ว่า เป็นฮอร์โมนเลยเนี่ยไม่ใช่นะครับแล้วก็เป็นปุ๋ยเนี่ยไม่ใช่นะครับ เสริมธาตุอาหารต่างๆ อันนี้ใช่นะครับผม อัตราใช้นะครับพอพอ อ่า ถ้าเป็นแบบน้ำนะครับให้ฉีดนะครับ ถ้าเป็นแบบผงนะครับ ให้ทำเหมือนไมคอเรซ่าเลยเนาะ ผสมลงดินนะครับ หรือว่าผสมน้ำฉีดได้เหมือนกันนะครับ บาซิลัสซับทิลิสนะครับ มีชื่อย่อก็คือ บี เอส นะครับ บี เอส นะครับเพื่อนๆ ฟังไว้ว่า บี เอส นะครับ คือ บาซิลัสซับทิลิสนะครับ
ในวิดีโอที่
ส่วน บี ที นะครับ ก็คือ บาซิลัสเหมือนกันนะครับ แต่ว่าเป็นทุลิงเยนซิสนะครับ ผมจะออกเป็นทุลังเยสอย่างเดียวเลย
ทำไมอ่ะ
ไปดูเนี่ย
แบบผงนะอันนี้ครับ แบบผงนะ
อ่านให้หน่อยได้ไหม
ก็จะคล้ายๆกันเลยนะครับ กับไมโครเลซ่าเนาะ อาหารดึงฮอร์โมนนะครับ เข้าลำต้นได้ดีที่สุด ไม่ว่าเราจะใส่ปุ๋ยใส่ขี้วัวอะไรลงไปนะครับ บี เอส นะครับ จะช่วยตรงนั้นนะ
อะไรก็ได้ใส่ไปใน
ส่วน บี ที นะครับ ทุเรงเจนซิสนะครับ ก็จะช่วยป้องกันแมลงนะครับ หนอนนะครับ
ชื่อเพลงรู้อยู่
อ่า เป็นเหมือนว่าไอเนี้ยไม่ได้ป้องกันไม่ได้ป้องกันเชื้อรานะครับ แต่ว่าป้องกันแมลงนะครับ ส่วน บี ที เนี่ยใช้ร่วมกับ บี เอส ได้ไหมใช้ได้นะครับ ใช้ได้นะครับ ใช้ได้ แต่ว่าใช้ร่วมกับยี่ห้ออื่น อ่า ส่วนตรงนี้ผมยังไม่มั่นใจว่ามันใช้ร่วมกับตัวไหนได้อีกนะครับ เพราะว่า อ่า ตัวเชื้อราเนี่ยถ้าเราใช้ร่วมกันมากๆหลายๆตัวเนี่ยมันมีปัญหาเหมือนกันนะครับเพื่อนๆ คือมันจะ กินกันเองนะครับ แล้วก็ตายไปแล้วก็จะรอดอยู่แค่ตัวเดียวนะครับ อีกตัวหนึ่งนะครับที่ช่วยทำให้ ที่ช่วยทำให้อ่า ป้องกันแมลงได้นะครับ ก็จะเป็นพวก เมทาไลเซียมนะครับบิวเวอเรีย เป็นเชื้อราเหมือนกันนะครับ เพื่อนๆก็มา search ได้เลยนะ บิวเวอเรียนะ
ขัดหลอกเรา
ผมไม่แน่ใจว่าผมจะเขียนถูกอีกไหม อ่า บิวเวอเรียนะครับ บิวเวอเรียเมทาไลเซียม เอาตัวนี้เลยดีกว่า อ่าครับ ใช่ไหมเอ่ยเดี๋ยว ได้ลงแล้วก็เดี๋ยวคนเดี๋ยวผมจะมาดูย้อนหลังนะครับ ถ้ามันสะดุดนะครับ แล้วมันค้างนะครับ ผมจะลบไลฟ์นี้ออกไปเลยนะครับ อ่า พูดถึงนะครับ น้ำส้มควันไม้นะครับ น้ำส้มควันไม้นะ น้ำส้มควันไม้นะครับ เพื่อนๆ ตอนแรกผมก็เข้าใจว่าเขานะครับ เป็น
คลิปก่อนโดน
อินทรีย์วัตถุนะครับ แต่ว่าผมไปศึกษามาจริงจังแล้วนะครับ มันเกิดจากการสันดาปของท่อนไม้ท่อนหนึ่งนะครับ อ่า เผาเยื่อไม้นะครับ แล้วก็ ตัวควันนะครับ สันดาปวิ่งผ่าน วิ่งผ่านนะครับ ตัวควันเนี่ยมันจะวิ่งผ่าน วิ่งผ่านท่อน้ำเลี้ยงเยื่อไม้นะครับ ออกมานะครับ แล้วก็กัด สันดาปเอา สารตัวหนึ่งนะครับ ในพวกเยื่อไม้ออกมานะครับ เป็นน้ำส้มนะครับควันไม้ ซึ่งมันได้แปลจาก อ่า มันได้ มันได้เปลี่ยนครับ เปลี่ยนสารจากที่เป็นอินทรีย์นะครับ ให้เป็นเคมีนะครับ ซึ่ง ผมก็ไม่แนะนำให้ใช้นะครับ แต่ถ้าเกิดว่าใครที่เดินเคมีสายเคมีนะครับ ก็ใช้ได้เลยนะครับ น้ำส้มควันไม้นะครับ ราคาก็ไอ้นี่ทำไม ศูนย์จุดหนึ่งศูนย์ ทำไมมันถูกจังเลย เข้ามาขวดยี่สิบห้าบาทครับ ราวๆนี้ครับ เป็นหัวเชื้อ เออเป็นสูตรเข้มข้นไม่ใช่ไม่ใช่หัวเชื้อนะครับเป็นสูตรเข้มข้น แต่ถ้าเกิดว่าใครจะ เป็นสายอินทรีย์นะครับสำหรับกันแมลงเนาะอันนี้พูดถึงกันแมลงในช่วงนี้ก่อนนะครับกันเพลี้ยกันแมลงนะครับ ก็ใช้ไปนะครับบิวเรียนะครับเมทาไลเซียมนะครับแล้วก็ บี เอส เอ้ย บี ที นะครับ บี ที นะครับบาซิลัสทุริงเยนซิสนะครับทุริงเจนซิสหรือเยนซิสเนี่ยนะครับอันนี้ผมอังกฤษตัวนี้ผมงงมากผมไม่แน่ใจว่ามันอ่านว่าอะไรนะครับ ส่วนใครที่กำลังเพาะปลูกแล้วก็หาเชื้อราป้องกันในดินนะครับ สามตัวนี้นะครับไมโครไลซา
ไหนดูคลิปที่ที่อัดไว้
บี เอส นะครับหรือ Bacillus
อยู่ในไอ้
subtilis นะครับแล้วก็ไตโคเดอร์มานะครับไตโคเดอร์มามีลักษณะเป็นยังไงนะครับ
เอดี้อะไร
ใครเนี่ยหนู
สีเขียวนะครับเพื่อนๆไตโคเดอร์มานะครับจะเป็นเชื้อราสีเขียวนะครับอยู่บนหน้าดินนะครับเขียวออกยังไงอ่ะเขียวออกเข้มๆขี้ม้าขี้ม้าหน่อยนะครับนั่นแหละครับคือไตโคเดอร์มา
ในวิดีโออยู่ไหน
ส่วน ส่วนไมโครไลซานะครับจะเป็นสีขาวนะครับจับอยู่ที่รากนะครับจับอยู่ที่รากนะครับเพื่อนๆอ่าไมโครไลซาจะมีอยู่สองชนิดนะครับอีกชนิดหนึ่งนะครับจะทำงานเหมือนบาซิลัส
วิดีโอ
อ่าซับทิลิสเลยครับคือไม่เห็นนะครับมองไม่เห็นแต่เขาแตกตัวอยู่ในรากนะครับ
มารีวิวพาอาบน้ำน้อง
ส่วน แอคโนนะครับแอคโนแอคโนไมโครไลซาเราจะมองเห็นเขาเป็นสีขาวๆเนาะสีขาวๆนะครับ
ตัดต่อเหรอ
ไม่ ตัดต่อไม่เป็น
อ่ามีประมาณแสนแสนเป็นแสนนะครับแต่ว่าไม่ถึงสองแสน แล้วแล้วก็เห็ดนะครับเห็ดนี่ก็เป็นเชื้อรานะครับเพื่อนๆอาณาจักรที่สี่นะครับพืชนะครับ ก็ต้นไม้ทั่วไปอาณาจักรที่ห้านะครับสัตว์ก็คือคนนี่นะครับคนและสัตว์นี่นะครับ นี่ครับอาณาจักรของสิ่งมีชีวิตนะ เดี๋ยวผมขอจบไลฟ์ก่อนนะครับเพื่อนๆเพราะว่าเน็ตมันไม่ดีมากๆเลยครับไม่มากไม่ไม่ไม่มามากๆเลยนะครับ ขอบคุณคอยแล้วก็คอยแล้วก็คอยเมื่อไหร่ผมจะขึ้นไลฟ์สักที ถามแล้วถามอีกนะครับขอบคุณมากที่ที่กดติดตามนะครับเราเดินทางมาถึง เจ็ดพันหกร้อย ซับแล้วนะครับ ขอบคุณมากจริงๆนะครับ เน็ตมันไม่ดีครับเพื่อนๆผมต้องขอโทษด้วยนะครับเพราะว่า ไม่ได้ใช้ไม่ได้ใช้ Wi-Fi ที่บ้านนะครับปกติผมจะใช้ Wi-Fi นะครับในการไลฟ์ เพื่อนๆเห็นสีเขียวด้านบนไหม สามจุดห้า เมกอะไม่ถึงสี่เมกนะครับเพื่อนๆ หากมีคำถามนะครับเดี๋ยวตอนนี้เดี๋ยวผมจะเข้าไปคุยในไลน์ดีกว่าครับ